ทำไมคนไทยหรือว่าคนเอเชียเนี่ยนิยมส่งลูกหลานนะคะ มาเรียนในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้ยุ้ยมีคำตอบมาให้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickyyui's EYES ค่ะ เป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่ของยุ้ยในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มีเรื่องมาเมาท์มอย ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ รับรองมีประโยชน์มีสาระนะคะ แล้วก็มีความบันเทิงด้วยค่ะ วันนี้ค่ะยุ้ยมี topic ยุ้ยมีหัวข้อเกี่ยวกับการที่ทำไมคนคนเอเชียเนี่ยคนต่างชาตินะคะ จึงนิยมส่งลูกหลานค่ะ มาเรียนในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ การเรียนในที่นี้นะคะ ยุ้ยหมายถึงไม่ว่าจะเป็นการเรียนมหาวิทยาลัย หรือว่าการเรียนในชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ยุ้ยเนี่ย list ไว้เป็นข้อๆนะคะว่าทำไมคนเอเชียเนี่ยถึงนิยมส่งลูกหลานมาเรียนในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก็ข้อหนึ่งนะคะ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมีธรรมชาติที่สวย บรรยากาศดี อากาศดี ไม่มีมลพิษนะคะ เหตุนี้ค่ะ จึงเป็นเหตุผลแรก ๆ เลยนะคะ ที่ชาวเอเชียเนี่ยที่มาจากประเทศที่ค่อนข้างมีผู้คนเยอะแยะนะคะ มีมลพิษสูง เร่งรีบนะคะ ก็จะมีความประทับใจในประเทศนี้ค่ะ แล้วก็จะนิยมส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่กันค่ะ ก็ในเมื่อคุณภาพอากาศดี สภาพแวดล้อมดี ธรรมชาติสวย ไม่มีมลพิษนะคะ เขาก็อยากให้คนที่รักค่ะ คนที่เรารักนะคะ มาเรียนหรือว่ามาใช้ชีวิตในประเทศนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อสองกันเลยค่ะ ถัดมาค่ะข้อสอง ข้อนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันค่ะ คือในประเทศนี้เนี่ยค่อนข้างปลอดภัยค่ะ แล้วก็ไม่มีสัตว์ที่มีพิษค่ะ ค่อนข้างปลอดภัยในที่นี้ที่ยุ้ยหมายถึงนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีพวกมิจฉาชีพ หรือว่าไม่ค่อยมีพวกผู้คนหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สัตว์ที่นี่เนี่ยจะไม่ค่อยมีพิษค่ะ ที่สัตว์มีพิษที่ยุ้ยเคยได้ยินมานะคะ ก็เป็นพวกแมงมุมค่ะ หางสีขาวนะคะ ค่ะ ก็เด็กๆเนี่ยมาที่นี่นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ มาดูข้อสามกันค่ะ ข้อสามนี้นะคะ ก็คือค่าเรียนเนี่ยค่อนข้างถูกค่ะ ถูกในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าซุปเปอร์ถูกนะคะ คือถูกกว่าในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในประเทศอื่นๆค่ะ เช่น ออสเตรเลียอังกฤษ ยู เค นะคะ อเมริกานะคะ อันเนี้ยสามประเทศนี้ค่าเรียนค่อนข้างสูงค่ะ ในประเทศนิวซีแลนด์นี้นะคะ จากที่ยุ้ยเคยได้ยินมาเนี่ยว่าเด็กต่างชาติมาเรียนนะคะ อย่างเช่นเรียนโรงเรียนม.ปลายนะคะ ค่าเรียนหนึ่งปีเนี่ย อันนี้เฉพาะค่าเรียนนะ จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านบาทค่ะ ประมาณเจ็ดแสนขึ้นไปนะคะ อันนี้ไม่รวม pocket money ไม่รวมค่าที่อยู่ ค่าอาหาร ค่า ต่างๆนานาอีกนะคะ อันนี้คือค่าเรียนค่าเรียนอย่างเดียวเลยค่ะ ประมาณ เจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านบาทค่ะ ขึ้นอยู่กับเมือง แล้วก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนด้วยนะคะ ข้อ สี่ ค่ะ ข้อนี้ก็มีความสำคัญนะคะ คือในเมื่อประเทศในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้าง slow life นะคะ เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเงียบๆ ห้างก็จะปิดแบบว่าเร็วนะคะ แล้วก็พวกผับบาร์เนี่ยก็จะไม่ค่อยมี ก็คือจะเป็นเหตุที่ไม่ค่อยมีแรงจูงใจให้บุตรหลานของท่านเนี่ยออกนอกลู่นอกทางนะคะก็ถ้าจะไปทำกิจกรรม activity อะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการเดินออกกำลังกายนะคะเดินทางไกล เดินเดินเท้านะคะ แบบว่าเดินทางไกล เดินออกกำลังกาย เข้ายิมนะคะ แล้วก็ ตกปลาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ ดีต่อสุขภาพค่ะ มีอ่ะมันมีผับบาร์ค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างกฎนะคะ กฎนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นกฎ เช่นค่าเขาห้าม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าผับบาร์นะคะ อย่างเช่นถ้าเราเดินไปเนี่ย เด็กๆเดินไปเนี่ย เขาก็จะขอดูบัตรค่ะว่าอายุถึงไหม ถ้าอายุไม่ถึงเขาก็ไม่ให้เข้าไปค่ะ หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาขายพวกแอลกอฮอล์นะคะ เขาก็จะขอดูตรวจบัตรค่ะว่าอายุเกินหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ จากข้อ สี่ ที่กล่าวมาแล้วนะคะ เราไม่ค่อยมีแรงจูงใจในการทำให้เราเนี่ยเรียนไม่จบหรืออะไรเราก็จะค่อนข้างที่จะ scope ค่อนข้างที่จะตั้งใจเรียนนะคะ ไม่มีสถานที่ให้ไปหลังจากโรงเรียนเลิกนะคะ เด็กที่นี่เนี่ยเลิกเรียนก็คือเลิกเรียน อันนี้ยุ้ยพูดถึงเด็ก เด็กที่เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะ เขาเลิกเรียนแล้วเขาก็จะไปทำงานพาร์ทไทม์กันค่ะ อย่างเช่นไปร้านอาหาร ไปล้างจานอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ยุ้ยเคยเห็นเนี่ยเด็กๆเนี่ย พอเขาเลิกเรียนเขาก็จะรีบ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 แล้วก็มาทำงานพิเศษค่ะพอมาทำงานพิเศษค่ะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยอ่ะ ยุ้ยยังบอกว่าเขาแบ่งเวลายังไงในการอ่านหนังสือในการอ่า ในการอ่านหนังสือในการใช้ ในการการศึกษาของเขานะคะ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปกันค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ จากข้อที่แล้วเนี่ยยุ้ยได้เกริ่นมาแล้วเกี่ยวกับกฎระเบียบนะคะ ว่าเขาไม่ขายเหล้าไม่ขายแอลกอฮอล์ให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่ากำหนดนะคะ ซึ่ง ในข้อ ห้า ข้อนี้ยุ้ยจะบอกว่ากฎระเบียบของที่นี่เนี่ยระเบียบของที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดค่ะ คนที่นี่เนี่ยจะค่อนข้างเคร่งครัดกับกฎระเบียบต่างๆนะคะ ถ้าเกิดอย่างเด็กไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะแบบไม่ค่อยตรงเวลากันใช่ไหมคะ อย่างที่นี่เนี่ยถ้าเกิดเราพลาดรถเนี่ย พลาดรถประจำทางหรือว่าพลาดรถ รถโรงเรียนเนี่ยก็คือพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะคะ เราไม่มีรอบสองแล้วไม่มีต่อนะคะ ก็ต้องใช้วิธีเดินเอาค่ะ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนยังไงหรือไม่ก็ต้องโบกรถหรือว่าขอความช่วยเหลือ โทรหา host หรือว่าโทรหาคุณพ่อคุณแม่บอกว่าพลาดรถแล้วช่วยมารับไปโรงเรียนหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งยุ้ยว่าข้อนี้กฎข้อนี้ก็สามารถเป็นประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์โดยที่ว่าถ้าเกิดเด็กเนี่ยเขาโตมามาในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะ เขาก็จะค่อนข้างตรงเวลา มีความรับผิดชอบนะคะ ข้อหกนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมิตร แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือเราตลอดเวลาค่ะ เขาจะไม่มองว่าเราเนี่ยเป็นคนอื่น คนนอก คนต่างประเทศนะคะ ก็คือ ไม่ค่อยเหยียดค่ะ จะไม่ค่อยมีความเหยียดเท่าประเทศอื่นๆค่ะ เด็กๆที่มาที่นี่เนี่ยก็จะมีความรู้สึกปลอดภัยนะคะ มีความรู้สึกว่ามีคนช่วยเหลือเราตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่ใช่ครอบครัวของเราในประเทศของเรานะคะ ก็คือจะทำให้เด็กๆเนี่ยค่อนข้างประทับใจค่ะ ยุ้ยก็พอนึกออกได้เท่านี้นะคะ ว่าทำไมเนี่ยคนเอเชียหรือคนต่างชาติเนี่ยเขาจะนิยมส่งลูกหลานนะคะ มาเรียนที่นี่ค่ะ อย่างเช่น อย่างเช่น น้องเจน น้องเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ เขาก็เคยมาเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ในช่วงมัธยมนะคะ มาเรียนที่นี่ค่ะ ในในเมืองโอ๊กแลนด์นะ หวังว่าคลิปของยุ้ยคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ หากใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยคนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Hooray.